โรงเรียนชุมชนบ้านโนนสมบูรณ์ ธนาคารกรุงเทพ 29 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ มีเนื้อที่ 12 ไร่ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันบริหารงานโดย นายเบญจพล สุภาจิน ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวณัฐธิดา สุรเสนา รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 24 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 325 คน โรงเรียนได้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อตอบสนองนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยใช้รูปแบบ TCS model ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 P Plan ผู้บริหารสร้างความรู้ความเข้าใจ และความตระหนักให้แก่คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง เพื่อรับทราบนโยบายเกี่ยวกับการดำเนินโครงการ ร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหา และสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด รวมทั้งผลการดำเนินโครงการในปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมา และร่วมกันออกแบบนวัตกรรม หรือวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ โดยใช้รูปแบบ TCS model มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ และคณะทำงานจัดทำแผนปฏิบัติการ ประชุม ชี้แจง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อรับทราบนโยบาย ดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง ชัดเจน และโปร่งใส โดยยึดหลักความเสมอภาคและเท่าเทียมกัน มีการจัดทำ MOU ระหว่างผู้บริหารสถานศึกษา และหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน เพื่อขับเคลื่อนกลยุทธ์ต่างๆ ของโรงเรียน ขั้นตอนที่ 2 D ดู โรงเรียนได้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้บริหาร ครู สามารถวิเคราะห์และทราบถึงปัญหาได้ทุกมิติและทุกระดับ โดยดำเนินงานดังนี้ S Sufficiency โรงเรียนได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อบูรณาการสู่การเรียนการสอน การบริหารจัดการของโรงเรียน รวมทั้งวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสร้างภูมิคุ้มกันต้านยาเสพติด ไม่ผลักปัญหา ไม่ไล่นักเรียนออกจากสถานศึกษา ให้นำไปบำบัดรักษา เมื่อหายแล้ว ให้นำกลับมาเรียนได้ตามปกติ T เทคโนโลยี โรงเรียนได้มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศประกอบและส่งเสริมการเรียนรู้ ให้นักเรียนได้รู้จักระบบอินเทอร์เน็ตสำหรับการสืบค้นข้อมูลความรู้ต่างๆ เพื่อสร้างองค์ความรู้นำไปสู่การเรียนรู้ที่พัฒนาทั้งบุคลากรและนักเรียน U Unity โรงเรียนมีการสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สู่ความเป็นตัวตน ความเป็นเอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ของสถานศึกษา โดยยึดหลักที่ว่านักเรียนทุกคนต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างเสมอภาค D Directing โรงเรียนมีการส่งเสริม การอำนวยการช่วยเหลือ สนับสนุน ให้คำปรึกษา แนะนำ เพื่อให้การดำเนินงานขององค์กรบรรลุวัตถุประสงค์ นำไปสู่กิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้และมีคุณธรรม ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ เป็นการสร้างนิสัยให้นักเรียนมีนิสัยใฝ่รู้ ใฝ่ทำดี พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม E Environment โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย สะอาด ร่มรื่น น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ส่งเสริมการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในที่มีความพร้อมและประสิทธิภาพอยู่เสมอ ขั้นตอนที่ 3 C Check โรงเรียนได้มีการดำเนินการดังนี้ N Network โรงเรียนมีการสร้างเครือข่าย เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิด ข้อมูลข่าวสาร ประสบการณ์ และร่วมกันตรวจสอบแหล่งความรู้ที่มีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จนเป็นระบบที่เชื่อมโยงกัน ส่งผลให้เกิดการเผยแพร่และประยุกต์ความรู้ใหม่ๆ ขั้นตอนที่ 4 A Action การปรับปรุงการดำเนินการให้เหมาะสม มีการดำเนินการดังนี้ T Take Care Team โรงเรียนมีการทำงานเป็นทีม ช่วยกันปฏิบัติงานในสถานศึกษา ให้ประสบความสำเร็จ บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่วางไว้ ผู้บริหารเป็นบุคคลสำคัญในการสร้างทีมที่มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม ให้การยกย่อง ดูแลเอาใจใส่รอบด้าน พร้อมทั้งมีการปรึกษาหารือถึงแนวทางการปรับปรุงแก้ไขส่วนที่มีปัญหา เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนสีขาวให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จากการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน โดยใช้รูปแบบ TCS model มีผลการดำเนินงานอยู่ในระดับดี โดยมีคุณภาพตามลำดับคะแนนดังนี้ 1. ด้านการบริหารจัดการ ค่าเฉลี่ย 3.58 2. ด้านประสิทธิภาพการดำเนินงาน ค่าเฉลี่ย 3.57 3. ด้านความสำเร็จของการดำเนินงาน ค่าเฉลี่ย 3.52 4. ด้านการส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ค่าเฉลี่ย 3.45 5. ด้านการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ค่าเฉลี่ย 3.35 โรงเรียนชุมชนบ้านโนนสมบูรณ์ ธนาคารกรุงเทพ 29 ได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งเป็นกระบวนการที่สามารถช่วยครูในการดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอนและมีประสิทธิภาพ และได้ดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เพื่อให้โรงเรียนมีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง อันจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นคนดี มีความรู้ และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างสงบสุข